สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Dark Deception Torment Therapy อีกเช่นเคยผมนะ ย้ำอีกทีว่านี่คือเกม fan-made นะ ทั้งที่ตูก็บอกแต่ต้นคลิป หัวคลิปก็เขียน บางคนก็ยังคิดว่าไม่ใช่ ผมไม่รู้ว่าเขาดูคลิปไหมนะบางคอมเมนต์เนี่ยบอกพี่นี่มัน fan-made ผมก็บอกชื่อคลิปกูตูบอกตั้งแต่ต้น มึงดูคลิปกูไหมเนี่ย ไม่ได้ว่าคนที่ไม่อะไรนะ แต่ว่าพวกที่คอมเมนต์แบบมึงดูคลิปกูก่อนก็ได้นะ ไม่ได้ว่านะแต่ด่าเลยอ้าวทุยโอเคมาผมนะ ก็หลังจาก part ที่แล้วผมก็ได้คำแนะนำจากหลายท่านมาเหมือนกันผมนะ ว่าให้ใช้ไอ skill แม่เหล็กในการดูดเพชรที่มันอยู่ในห้องขังใช่ไหม แต่บางคนก็สับสนระหว่าง skill แม่เหล็กกับ telekinesis นะไม่ค่อยอย่างกันนะ แม่เหล็กก็ magnet telekinesis ก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะ part นี้อาจจะมาลองหลายๆ skill เพื่อจะดูว่าแต่ละอันจะช่วยอะไรผมได้บ้างอะไรแบบนี้ อย่างอันนี้ telekinesis กับผมนะ ผมจำได้ตอนที่ผมใช้ในเกมภาคหลักคือเอาไว้ตรวจหาเป็ดตัวจริงอะไรแบบนี้ อันนั้น stun ส่วนอันนี้แม่เหล็กเอาไว้ดูดเพชรเข้ามา ดังนั้นมันคนละอย่างกัน ผมก็ไม่รู้ว่า telekinesis จะช่วยอะไรผมได้บ้างใน map นี้เดี๋ยวเราลองดูกัน ส่วนไอ้ skill ตานี่ผมก็ไม่รู้มันช่วยอะไร มันคงไม่ได้ปิดตาเรา ผมลองใช้ดูไหม ไม่อะไรเกิดขึ้นเนาะ ถ้าให้ผมเดามันน่าจะแบบว่าทำให้ตัวบอสนางพยาบาลมองไม่เห็นเราแป๊บหนึ่งป่ะ ถ้าให้เดา ถ้างั้นมันก็จะมีประโยชน์มาก ผมก็อาจจะลองดูโอเค รอบนี้เราจะลองหลายๆ skill นี่ไง telekinesis เอาไว้ดูครับผมนะ ตำแหน่งของแต่ละตัวได้เห็นไหมเห็นไหมเราเห็นเลย ใช่ผมลืมไปเลยว่ามันเป็นอย่างนั้น ปัญหาคือแล้ว skill ตา ใช่ telekinesis นี่ดีนะ เอาไว้ตรวจดูได้เลยว่าอยู่ตรงไหนบ้างเพื่อเตรียมตัวให้ถูก งั้นก็ telekinesis ปุ๊บ มันอยู่ไกลมาก โอเค มี2ตัว โอ้ตัวที่3เคมี3ตัว ทีนี้เราก็มาลองกันว่า คือต้องใช้ไอ้นั่นใช่ไหมล่ะ แม่เหล็กปุ๊บ ใช่ เมื่อใช้แม่เหล็กแล้วจะดูดได้ครับผมนะ สามารถเข้ามาในห้องนี้ได้ โอเค เดี๋ยว ดูตำแหน่งของศัตรูไว้เรื่อยๆมันก็ไม่ warp มาเนี่ย ถ้าเราดูตำแหน่งไปเรื่อยๆ มันคงไม่ warp มาหาเราดื้อๆมั้งให้ผมเดา ถ้างั้นตูจะเก็บ telekinesis เอาไว้ เอาจริงๆ speed boost อาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้ถ้างั้นเอา stun มาไว้เผื่อ นั่นไงมาแล้ว ลองใช้ skill ตาไหม ลองดูดีกว่า บูม
Afraid of needles, are you?
มันมองไม่เห็นเราจริงๆด้วยเอ้ย มันมองไม่เห็นเราแป๊บหนึ่งก็โอเคนะทั้งนั้นน่ะ โอเคเดี๋ยวโอ๊ยเผลอโดนเลเซอร์ โอเคผมนะเราเรียนรู้ถือว่าเรียนรู้ได้เยอะขึ้นอีกเยอะผมนะ
Maybe you should rub some dirt on
ตากับ stun นี่ดีมากเลยนะ telekinesis ก็ดีผมต้องสับเปลี่ยน skill ไปเรื่อยๆว่ะดูแล้วเพราะแต่ละอันก็ดีๆทั้งนั้นเนี่ย <laughs> ที่สามารถใช้ได้ แต่ว่าผมไม่คล่องไงผมไม่สามารถแบบว่ากด speed boost ปุ๊บสับไปไปมาอะไรแบบไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ แต่ telekinesis และก็ skill ตานี่ใช้ได้ พอฉุกเฉินใช้ telekinesis แล้วเปลี่ยนเป็น stun ได้โอ้โหอันนี้ ต้องใช้แม่เหล็กใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยว อู้ shit มันไม่ติดไหมเหรอมันติดมันมาไม่ได้ อยู่ไกลผมอันตรายมากแต่ว่า
Here, have a pill.
มาจากไหนวะ เดี๋ยวอยู่ไหนอะมาจากไหนเฮ้ย
Maybe you should rub some dirt.
แต่บางครั้ง telekinesis ก็จะยังไม่มี cooldown ผมนะกูสะดุ้งเลยเมื่อกี้ไม่รู้มันจะมาจากตรงไหน โอ้ shit สรุปเรารู้อะไรมากขึ้น มันง่ายขึ้นไหม ไม่เท่าไหร่ <laughs> มันยังยากเหมือนเดิมไหมมันก็ยังยากเหมือนเดิมแหละ <laughs> แต่เรารู้อุปกรณ์และเทคนิคมากขึ้นแล้วผมเนี่ย คือมันก็ไม่ได้ warp นะเท่าที่ดู คือถ้าผมเลี่ยงๆเอาไว้ตอนแรกๆอ่ะไปเก็บที่อื่นก่อน มันไม่ค่อยจะ warp มาหาผมเดี๋ยว telekinesis อีกรอบเร็ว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  โอเคมันอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นใช่ตอนนี้อยู่ห่างกันโอเคงั้นผมก็จะสับเป็น skill แม่เหล็ก โอเค ก็จะเปิดกรงได้ผมนะเข้ามา แล้วก็จะสามารถดูด เมื่อใช้แม่เหล็กแล้วจะมีพลังแม่เหล็กอยู่สักแป๊บหนึ่งทีนี้เราเดินไปก็จะดูดเพชรเข้ามาได้อย่าง auto ขอ tele อีกที ดักอยู่ข้างหน้าเลยดีนะกูเช็คก่อนโอเค คือถ้าอยู่ระยะใกล้ๆมานิดหน่อยมันก็คงจะมาหาผมนะกดแม่เหล็กเอาไว้ เปิดได้โอเคโอเคไปแล้วตรงนี้ไม่มีแล้วโอเคโอเค คือ map มันเป็นอะไรที่ควรจะรีบวิ่งใช่ไหมแต่ว่าถ้าอยากชนะผมว่าเราห้ามรีบว่ะต้องค่อยๆไป ถ้าค่อยๆไปนี่โอ้ คือมันแยกกันดีมากเลยอะ เสียวจริง ได้ยินเสียงปุ๊บกู stun เลยมันไส้ โอเคโอเค นะตอนนี้ยังโอเคนะเปลี่ยนอันนี้เป็น แต่ไง stun ก็น่าจะขัดขวางได้ดีกว่าตาใช้ stun เสร็จปุ๊บค่อยเปลี่ยนเป็นตาถ้าฉุกเฉิน โอ้ยแม่งอยู่ตรงนี้แล้ววะ มันเดินมาหาตัวปะวะผมว่าแม่งเดินมาหาตัวมันจงใจเดินมามันรู้เหรอว่าอยู่นี่ มันจะเดินมาหาเราใช่ไหมเนี่ย ไม่มาเว้ย โอ้โอ้ ไปยังวะ ผมเล่น step แอบแล้วผมเนี่ย มันน่าจะดีกว่าวิ่งไปมั่วๆโอเคมันไปถึงนู่นแล้ว งั้นเราก็จะไปทางนี้ทางนี้โล่งแล้วโอเคเพน อ่ะติด boost ต้องเปลี่ยนเป็น boost fuck เดี๋ยวแป๊บนึง ชิป โอเคโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่แถวนี้ไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวต้องใช้ telekinesis ไปมาช่วยได้เยอะนะ telekinesis เนี่ยช่วยเช็คตำแหน่งเรื่อยๆผมเนี่ย โอเคมาอยู่ใกล้เลยเราเก็บได้อย่างสบายๆมันก็ไม่ค่อยวามนะพอเราดูแล้วมันก็อยู่ของมันอยู่ตรงนั้นถ้าเราไม่เข้าไปใกล้ซะมันก็ไม่ค่อยจะมา แต่มันเดินไปเดินมาเรื่อยๆไงถ้าเราเดินแบบงงๆสักพักอาจจะเดินเจอมันแบบดื้อๆนี่ประตูเปิดได้ไหมไม่ได้นะโอเค ค่อยๆไปผมนะค่อยๆเช็คแล้วไปในทางที่สะดวก step นี้น่าช่วยได้ ใช้ได้ใช้ได้โอเคตรงนี้แม่เหล็ก เอ้ยกดผิด stun ชิบหายแล้ว ใช้ skill ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ผมนะต้องฝึกเอาไว้ ดูดมาดูดมา แหวก fuck เอ้ยเดี๋ยว stun มาแล้วเอ้ย stun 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 เพิ่งจะใช้ไปโอเคใช้ตาก่อน ผมมี skill ปิดตามาทางไหน ฮึบ
Afraid of needles, are you?
โอเค
You want to become one of our new
เพนเพน เพนเพนเพน ใช้นี้เพื่อหยุดมันสักแป๊บหนึ่งแล้วเพนไปทางอื่น โอ้โหแม่งยังตามมาแต่ไม่เป็นไรผมยังมี stun อยู่ มายังมายัง ฮึบโอเค เฮ้ยข้างหน้าก็มีโอ้โหโอเคโอเคมันน่าจะหายไปแล้วใช่ไหม
Do you want to become one of our new patients?
ไม่ได้อยู่ใกล้ๆหรือว่ากูเก็บ stun อีกรอบได้ไหมเนี่ย แม่งอยู่แถวนี้กันเยอะมากเดี๋ยว telekinesis เชดเคลโอเค เก็บ stun แล้ววิ่ง เอ้ามันหายไปเลยเหรอพอเราใช้ stun นี้มันหายไปเลยนะมันไม่อยู่ ยืนนิ่งๆโอเค fuck อย่างเสียวแต่ผมรู้สึกว่าผมมี basic อะไรเพิ่มขึ้นมากผมนะหลังจากที่ได้ลองใช้ skill ต่างๆดู telekinesis telekinesis โอเคมาอยู่แถวนู้นที่เราเพิ่งจะมา ช่วงนี้ก็เก็บแถวนี้ได้ระวังตัวนู้นข้างหน้า ป้าเบียดอย่าบน กูไม่รีบโอเคป่ะ <laughs> เวลาเราเก็บช้าๆป้าเบียดแม่งชอบบ่น เราต้องค่อยๆไปฮะหลบๆไปเรื่อยๆได้อยู่ ผมว่ามีสิทธิ์นะพอเล่นแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามีสิทธิ์ขึ้นมาเลย ตอนแรกที่เล่นยอมรับเลยรู้สึกว่าแม่งตูจะผ่านได้หรือเปล่า แต่ผมตอนนี้รู้สึกว่าผมมีสิทธิ์มีความเป็นไปได้ buff speed โอเคแถวนี้เก็บหมด ระวังเลเซอร์ตูชอบตายง่ายตรงเลเซอร์เนี่ยแม่ง โอเค เดี๋ยวขอเช็คก่อน โอเคไม่มีใครแถวนี้ Stun เตรียมให้พร้อมเผื่อแม่งมาดื้อๆมันไม่ค่อยจะ warp มาดื้อๆนะพอลองเห็นตำแหน่งเรื่อยๆแล้วอะรู้สึกไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่ น่าจะปลอดภัยอยู่แล้วมั้ง เก็บให้ครบเลยตรงนี้ magnet บูมไม่ต้องเปิดประตูก็ได้นะ พอเรากดแม่เหล็กปุ๊บใกล้ๆมันก็จะโดนทันทีโอเคผมจะเปลี่ยนเป็น telekinesis อยู่ข้างหลังตัวหมดเลยตรงนี้ไม่มีโอเคโล่ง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 สวยสวยสวยเป็นไงโอ้โห เริ่ม genius เริ่ม genius เว้ย พอเรามาลองใจเย็นๆค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบโอเคเดี๋ยวอันนี้ magnet ปุ้ม เดี๋ยวนะ มันมีตรงนั้นด้วยเหรอ คือครึ่งหลังหรือไงยังมีอีกครึ่งหนึ่งเหรอเปิดอะพลังแม่เหล็กหมดโอเคนะตอนนี้มันยังอยู่แต่ตรงนั้นกัน ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่แล้วตรงนี้นี่ไฟอย่างเยอะเลยแค่ โอเคไว้ใช้แม่เหล็ก บับ แล้วก็จะเอา stun มาเตรียมตรงนี้ อึบ ดูดแม่เหล็กดูดแม่เหล็กเปิด telekinesis เช็คเพื่อความแน่ใจโอเคมาอยู่ตรงนู้น ผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะใกล้เกินไปแล้วโอ้ได้สีแดงโอเค ตำแหน่งจะโชว์ตลอดเวลาแต่ผมว่า telekinesis ดีกว่า item สีแดงนี่อีกนะ เพราะ telekinesis นี่ทำให้เห็นเงาเลยว่าอยู่ตรงไหนกันแน่ item สีแดงนี่เห็นแค่ใน map ครับผมนะ เหลือ70แล้วว่าดูดิเคเอาเว้ยแล้วชีวิตผมว่าเหลือเยอะเลยนะรู้สึก เป็นไปได้เหรอท่านแต่ตรงนี้เริ่มใกล้แล้ว เราเริ่มจะเข้าใกล้จุดที่มันอยู่ทุกทีแล้วบางตัวไม่ยอมไปไหนเลยเค มันหันมาด้วยเมื่อกี้กูเห็นมันหันมาแบบ แน่ๆมันจ้องอยู่ท่านมันรู้มันจ้องอยู่อ่ะมันหันมารู้แล้วโอเคไปแล้ว หูหุยหลอดโอเค มันมีตัวหนึ่งที่อยู่เฉยๆแล้วรอดูเลยโอ้ได้พลังไหนแม่ได้ชีวิต เพิ่ม แล้วเป็นไปได้วะท่านแม่ตัวนี้มันเฮ้ยไม่อยากจะคุยนะ
Do you want to become one of our new
แค่มันอยู่ตรงนั้นเลยเหรอวะ คือผมต้อง ไล่มันนะ
Do you want to become one of our new patients?
ถ้ามันอยู่นิ่งๆอย่างนั้นผมต้องเข้าไปสตันแม่มแล้วก็เก็บ
You're not afraid of needles, are you?
แต่แถวนี้แต่คือแถวนี้มันอยู่กันเยอะมากผมจะเริ่มยังไงดีเหลือ 38 ส่วนใหญ่ได้อยู่
Do you want to become one of our new patients?
แถวนี้ทั้งนั้น ปึ๊บโอเคผมจะเล่นนี่ก่อนเลย
Here,
เฮ้ย บุ้ม
have a pill!
เรียบร้อย เฮ้ย ไม่หายเหรอ มันค้างไอ้นั่นมันติดบั๊ก
You're not afraid of needles, are you?
ใช่ไหมมันติดบั๊กโอ้เดี๋ยวเอาปิดตารอก่อน
Do you want to become one of our new patients?
เสียงมันอยู่ใกล้มาก telekinesis มันติดบั๊ก
Here, have a pill!
มันติดบั๊กมันขยับไม่ได้ เอาไงอ่ะก็อย่าไปอยู่เลย มีตัวหนึ่งติดบั๊กครับผมนะผมสบายขึ้นแล้วจะเหลือแค่ละมือ2ตัวอีกตัวหนึ่งมันติดบั๊กสมหน้ามัน มันจะไม่ไปไหนเลยมันจะค้างอยู่ตรงนั้นถ้าเราไม่เข้าไปใกล้มันแล้วก็คงไม่ตายสวยครับผมนะผมไม่ได้โกงนะเกมมันบั๊กเองใช่ไม่ได้เฮ้ โอเค เดี๋ยวไงผมเตรียมสตันไว้ก่อน
Do you want to become one of our new patients?
ฮึบหลบโอเคปล่อยไป ตัวอื่นมันจะวิ่งมาไหมถ้าตัวหนึ่งรู้ตัวอื่นจะมาไหมผมเสียวอยู่อย่างหนึ่ง หลบก่อนแป๊บหนึ่ง ฮึบ โอเคมันอยู่ฝั่งนู้นซึ่งผมเก็บไปหมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเดินมาหาเราได้ อุ้ยเฮ้ยเจอจะได้ตัวนั้นใช่ไหม น่าจะเป็นตัวที่มันวิ่งได้อยู่ไม่ติดบั๊ก มาป่ะยังไม่เห็น หรือเป็นตัวเดิมนี่ไงมาแล้วผมจะทำการสตันไล่อ้าว มันหายตัวป่ะมันหายตัวมันหายตัวตัวเห็นนะ อย่าลืมว่ามันมีความสามารถหายตัวห้ามวางใจ ใช้ telekinesis บอกได้อยู่ตรงไหนบ้าง แต่ว่าที่เหลือมันอยู่ตรงนู้นยังไงผมต้องไป ต้องหาจังหวะคือแบบมันอยู่ตรงนั้นคือผมต้องเข้าไปแล้ว stun มันเราอ้อมไปตรงนู้นก่อนแล้วกันมีทางอ้อมไปอยู่ได้ไม่ใช่เหรอ อ้อมได้ปะวะ ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบมานี่ เข้านี่ เข้านี่ เปิด เข้ามานี่ telekinesis เคมันอยู่แถวนี้หมดเลยเคเหมือนรู้ดีอ่ะเหมือนอยู่ตรงจุดที่แม่งเหลือขนาดเนี้ย โอ้ย
Go find the soul shards.
ไม่กล้าเข้าอ่ะผมกลัวถ้าเกิดเข้าไปแล้วกด stun แล้วพลาดไม่โดนตัวหนึ่งมันก็กดตาได้แต่ผมจะทันหรือเปล่าแค่นั้นเองผมกลัวผมกดไม่ทันดิ เจอสองตัวพร้อมกันนี่ แต่แม่งก็เดินอยู่ด้วยกันตลอดเวลาด้วยนะเปนี่รักเพื่อนเหลือเกิน ทำไงวะเหลือแค่17อันเอง เป็นไปได้ท่านแต่ย้ำอีกทีว่าผมเล่น easy นะถ้าผ่านแล้วอาจจะไม่น่าภูมิใจกูได้ยินเสียง มันมาว่ะเข็มจะสตัน ใส่ หน้าเลย
Do you want to become one of our new patients?
What มันเดินผ่านผมไปเลยเหรอ ตากระหลัวนะเราเนี่ย ตาไม่ดีนะเราเนี่ยผีสายตาสั้นเดี๋ยวนางพยาบาล
Afraid of needles, are you? You're not afraid of needles, are you?
เพิ่งจะรู้ว่านางพยาบาลเขาสายตาสั้นมัน เดินกลับมาเปล่าวะ
Do you want to become one of our...
กูเริ่มเสียวเดี๋ยวสตันฮู้ ฮู้ฮู้ let's go let's go ชิดชิดชิดโอเคไปก่อน speed boost โอ้รอดมาได้เฉย
Do you want to become one of our new patients?
เฮ้ยตกใจ หัวใจกูจะวาย ไอตัวติดบั๊กเวนนี่ก็ว่าอยู่ว่ามันอยู่ตรงนั้นหมด โอ้ยไอตัวติดบั๊กนี่ทำซะผมหัวใจเกือบวายเค แต่ก็โอเคเหลือแค่2อันแล้วผมเนี่ย telekinesis มันอยู่ตรงนั้นเลยที่มันมี แล้วรู้สึกว่าผมต้องติด boost เข้าไปด้วย งั้นเราจะติด
Do you want to become one of our new patients?
boost เข้าไป บุ้ม
You're not afraid of needles, are you?
โอเค ทีนี้ผมต้องกลับ ไปให้ได้ ไปที่ไหนก็ไม่รู้อะ
Become one of our new patients?
หุยตัน อีเฟเลยมึงหากูเจออีกตัวซาลบเปิดอุ้ย เฮ้ยตัน no กดไม่ทัน ดูได้ชีวิตพิเศษไม่ใช่เหรอเหลือแค่2อันนะผมนะ แต่ก็หมดแล้วนี่ ผมก็ไปเก็บได้เลยผมนะเคลเอ้ย ไม่เป็นไร ผมน่าจะผ่านแล้วแหละ ไม่น่าจะพลาด เดี๋ยวประมาณ telekinesis ไอ้เปรตนี่มันอยู่ตรงนี้อีก มันอยู่ตรงไหนวะ เอ้า ไอ้ลูกศรนี่มันบอกตูนเชื่อได้ไหมเนี่ย
Become one of our new patients?
หลบมาก่อน ทางไหนวะ หลบทางนี้ ได้ยินเสียงมาทางนั้น โอเค telekinesis อยู่ตรงนี้อีก
You want to become one of our new
บูม เฮ้ยลูกตามา ลูกตา บูม
You want to become one of our new patients?
โอ้ shit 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 อยู่ไหนวะกูต้องไปทางไหนวะไอ้เฟด
You want to become one of our new patients?
ไอ้ ตัน เปลี่ยนเป็น telekinesis เปิด นี่ป่ะน่าจะใช่น่าจะใช่ โอ้โหโอเค telekinesis ไม่ใช่นี่มัน stun fuck ไม่เป็นไร มา ครบแล้วผมนะ เข้า บูม ฮะ ก็ครบแล้วไง ก็ขึ้นศูนย์แล้วอ่ะ มึงโกงกูโน ออ soul charge ก็ออ soul charge แล้วเปล่าวะ ผมต้องใช้ skill อะไรเปล่าวะ เราใช้หมดดู กู collect หมดแล้ว มึงดูดิมันเหลือศูนย์อันเนี่ย มึงอะไร ฮะ บูม ฮะ เฮ้ย อะไร เดี๋ยว ตัน มึงอะไรเนี่ย แม่เหล็ก
You're not afraid of needles, are you?
นี่มันบั๊กอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ครบแล้วอ่ะ เกมโกงกูอ่ะเนอะ กูครบแล้วแม่งไม่ยอมเข้า หรือว่า demo มีแค่นี้วะ คือถึงแม้จะเก็บครบแต่ก็ยังไม่ผ่านอยู่ดี แต่ก็ถือว่าเล่นจบแล้ว
One of our new.
ผมไม่แน่ใจนะ มันอาจจะไม่มีอยู่แล้วก็ได้มั้ง มันอาจจะจบแค่นี้ก็ได้ตัว demo ของ fan-made ผมนะ คือไม่ได้ทำฉากจบไว้ไงว่าผ่านแล้วจะเป็นอะไร ถือว่าผ่านแล้วอะไรแบบนี้ มั้งเพราะผมไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองไปเช็คให้แน่ใจว่าคนยูทูบเบอร์คนอื่นเขาเล่นเขาเจอฉากจบไหม เฮ้ยเดี๋ยว หรือไอ้สีม่วงนี่มันนำ แล้ว
You're not afraid of needles, are you?
ผมต้องไปตรงสีม่วงนี่เหรอ
I don't remember this being.
โอ้ ตูต้องเก็บความลับเหรอไม่น่าเกี่ยวโอคลิป ไม่ทัน
It helps if you don't let them stab you in the face.
คือ อะไรอ่ะ งงอ่ะ เดี๋ยวจะลองเล่นให้หมดชีวิตดูแล้วกัน มันก็ยังบอกอยู่นะให้ผมเก็บนี่แต่มึงเหลือศูนย์แล้วอ่ะให้กูทำไงอ่ะกูต้องไปไล่ฆ่านางพยาบาลด้วยเหรอ ผมเราไม่เข้าใจ เกมมึงจะโกงกูทำไมเนี่ยมันยากนะรู้ไหมแซด ลองเล่นไปก่อน นี่เหรอ เนี่ยสีม่วงมึงนำมาเนี่ย ไอตัวนำไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยผมนะ ไอสีม่วงที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยปกติไปช่วยบอกใช่ไหมว่าจะเก็บตรงไหนต่อไม่ช่วยกูเท่าไหร่เลยหันไปทางไหนมึงก็หันตามไอ้ทุย แล้วไม่เป็นไรโอ้ fuck you man เฮ้
You're not afraid of
อุ้ยชิบหาย โอเคเดี๋ยวผมจะขอ ถือผมว่าผมเล่นผ่านแล้วนะนี่คือเกมโกงนะผมเล่นจบแล้วผมนะผมถือว่าผมเล่นจบเลยเกมแม่งโกงผมจะไปลองดูแล้วกันว่าคนอื่นเขาเล่นแล้วเขาได้ฉากจบไหม ทำไมเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกที ผมไม่แน่ใจว่านั่นคือแบบผมเห็นคนอื่นที่เขาเล่นนะเขากลับไปที่จุดเกิดแรกของเรา แล้วมันก็จะขึ้นข้อความว่าขอบคุณที่เล่นแค่นั้น ไม่แน่ผมอาจจะกากเองวะ ตอนกูเกิดมาถ้าตูไปจุดวาร์ปด้านหลังนี่ก็จบแล้วปะวะเท่าที่ผมไปลองดูมานะ เนี่ยคือเขาวิ่งมาใช่ไหมพอเขาเก็บเสร็จแล้วเขาจะวิ่งกลับไปที่จุดเดิมสังเกตว่าสีม่วงๆนี่มั่วเหมือนกันนะผมนะ เข้าวาร์ปตรงนี้ที่ตอนแรกเราเกิดก็จะขึ้นหน้าจอนี้ครับผมนะ เขาบอกว่ามันไม่ควรจะจบตรงนี้ก็ได้นะถ้าเกิดว่า support พวกเราอะไรแบบนี้เราอาจจะมาทำเพิ่มอะไรแบบนี้ก็ ผมถือว่าผมเล่นจบแล้วกันผมอาจจะง่าวตอนสุดท้ายแต่แหมใครจะไปรู้ว่าระบบนำก็กาก คือถ้าเกิดตอนผมเกิดมาทุกครั้งที่ตายผมหันหลังไปปุ๊บผมก็จบแล้ว ผมถือว่าผมเล่นจบแล้วกัน <laughs> นะโอเคผมนะก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามโปรเจกต์นี้ผมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นการใจผมสร้างสรรค์ผลงานที่ผมนะนี่คือการเล่นผ่าน Easy ถ้าใครอยากดูผมเล่น Normal Hard ก็กดไลค์แล้วพิมพ์กับคอมเมนต์ละกัน นี่ขนาด Easy นะ <laughs> โอ้ยแต่ถ้าอยากดูต่อ กดไลค์กันเยอะๆหรือไม่ก็รอดูโปรเจกต์ต่อไปได้สำหรับนี้ก็ขอไปก่อน Goodbye and good night.